สวัสดีครับผมพบกับคุณเดชให้โชค วันนี้ได้ ทดลองการเลี้ยงปลาดุกในกระชังนะครับผม ขนาดกระชัง กว้าง สอง เมตร ยาว สี่ เมตร ปลาดุก ห้าร้อย ตัวนะครับ อยู่ในสระที่ ที่ค่อนข้างกว้างนะครับดูนะครับนี่เป็นเลี้ยงเล่นๆนะครับ เลี้ยงเล่นๆลองศึกษาดูครับผม ว่าจะให้ผลผลิต เหมือนอย่างที่ เขาทำคลิปกัน หรือเปล่านะครับผม ครับ ผมผมมี อาหารเวลามันโตนะผมมีอาหารคือมี มีเป็ด ที่มัน ตาย นะครับที่มันตายช่วงตัวใหญ่ๆคือ สามกิโลอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมมีทำฟาร์มเป็ดเชอรี่ด้วยครับก็จะเอาเป็ดพวก ที่มันตายร้อนๆพวกที่มันคือมันตัวโตแล้ว มันตัวใหญ่แล้วทีนี้อากาศมันร้อนมันก็มีตายครับผมก็เลยจะเอา ของเสียหรือ by-product ที่มันเสียหายพวกนี้ครับ มาบด เลี้ยงปลาดุก ช่วงที่มันตัวโตนะครับผมนี่ลองนี่เป็นกระชังแรกนะครับ ถ้าคิดว่าในอนาคตถ้าประสบผลสำเร็จก็ท่านก็ ว่าจะทำเป็นกระชังเพิ่มนะครับโดยกระชังเพิ่มตัวนี้เป็น เป็นกระชังแรกที่ทำการ ทดลองดูนะครับผม นะครับนี่ เพิ่งลงเมื่อวันที่ สาม เมื่อวานนี้เองครับวันที่สามนะครับผมเดี๋ยว ถ้าช่วงที่มันโตแล้วปลาดุกมัน ตัวใหญ่หรือไซส์กี่ตัวโลมีสีสันยังไงจะลองถ่ายดูเพราะว่าผมว่าจะทำให้มันออกมาสีเหลืองนะครับผมให้มันสีเหลืองน่ากินเหมือน ปลาดุกนานะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็น เกษตร ให้ความรู้นะครับ ช่องคุณเดชให้ คุณ เดชให้โชคนะครับผมขอบคุณมากครับผม